ท่านผู้ชมก็น่าจะรู้อยู่แล้วใช่ไหมฮะว่าผมเนี่ยวาดรูปสวยขนาดไหน นะฮะดูจากรูปด้านหลังของเสื้อของผมได้ นี่คือตัว Autistic Man ซึ่งผมเนี่ยเป็นคนวาดเองกับมือนั่นเองนะฮะ และด้านหน้าเนี่ยยังมีตัวหนังสือที่ชื่อว่า I'm Autistic Man นั่นเองนะครับผม อย่าลืมไปซื้อกันนะฮะโอเควันนี้ผมอยู่ใน map วาดรูปนะครับผมซึ่ง map นี้มีชื่อว่า Draw Speed นั่นเองนะฮะหรือ Speed Draw นั่นแหละประมาณนั้นคือ Draw Speed กับ Speed Draw ก็เหมือนกันท่านผู้ชม โอเค เราจะมาเริ่มวาดรูปกันนะฮะน่าจะเป็นการแข่งนะมาเลยมาเลย ศูนย์แหละศูนย์ Speed Draw ท่านผู้ชมเหมือนจะเป็น map หน้า <laughs> map น่าจะชื่อนี้ อันนี้เขาน่าจะให้เราเนี่ยให้คะแนนนั้นท่านผู้ชม เราจะให้คะแนนไปที่เท่าไหร่ดีกับรูปนี้ผมให้เอายังไม่ทันได้ให้คะแนนเลย รูปนี้ อันนี้ตัวอะไรวะเนี่ย ดูมันเป็นงานศิลปะนะฮะดูจากที่ผมเนี่ยผมให้3ดาวแล้วกัน คือผมดูจากความตั้งใจของ นักวาดโอ้ยอันนี้4ดาว4ดาว อันนี้ถือว่าทำออกมาได้ดี นะฮะจากที่ผมเนี่ยเป็นคนตรวจงาน นะครับผมรูปต่อไปรูปต่อไปรูปนี้เราให้อยู่ที่4ดาว อันนี้น่าจะเป็นการวาด snowman นะฮะ รูปนี้มัน ดูจากธีมภาพเนี่ยมันกลมกลืนไปนิดนึงผมให้ไปที่2ดาวแล้วกันนะฮะ ซึ่งแน่นอนว่าเราไปรูปต่อไปเลยไปรูปต่อไป รูปต่อไปหมดยัง เอ้ยยังมีรูปต่อไปซึ่งรูปนี้ไม่ต่างกันแต่ว่า ดีขึ้นมาหน่อยแต่ไอ้ตัว snowman เนี่ยยังดูไม่เด่นนะท่านผู้ชม มันยังดูกลมกลืนไปกับฉากด้านหลังซึ่งผมจะให้ที่3ดาว นะฮะและ winner นั้นได้แก่ รูปนี้เนี่ยออกมาดีจริงๆนะเพราะว่า ทำไมถึงผมถึงบอกว่ามันออกมาดีเพราะว่ามัน snowman มันดูเด่นนะฮะมันดูเด่นนะครับผมส่วนรูปอื่นๆเนี่ย snowman มันไม่ค่อยเด่น <laughs> โอเคมาเรามาถึงตาเราวาดบ้างท่านผู้ชม Draw Speed Speed Draw นั่นแหละ แม่ผมจะเข้าร่วมในการวาดนั่นเอง submit ได้ไหม ธีม snowman แต่ผมไม่รู้ว่าเราเนี่ยอันนี้คืออะไรอ๋อมันเป็นเพนบอลท่านผู้ชม เพนบอลเพนบอลเพนบอลให้เราเนี่ยยิงได้คือยิงไปเพื่ออะไรเพนบอล ผมไม่รู้เหมือนกันว่ายิงไปเพื่ออะไร ไม่รู้เหมือนกัน <laughs> น่าจะยิงแบบเล่นๆหรือเปล่า map น่าจะมีอะไรให้เล่นระหว่างรอนะฮะอันนี้เป็นอะไรอะแฮมสเตอร์ oh my god กูวาดยังไงดีล่ะทีนี้แฮมสเตอร์เหรอท่านผู้ชมจากการที่ผมนั้นเป็นศิลปะ boy ผมจะต้องวาดยังไงวะอันนี้มันเป็นเอ้าเดี๋ยวนะดินสอท่านผู้ชม แฮมสเตอร์ใช่ไหมผมจะต้องวาดตรงนี้ขึ้นมา นี่คือหัวของแฮมสเตอร์ อ่ะนี่คือปากของแฮมสเตอร์ นี่คือลูกตาของแฮมสเตอร์ และแน่นอนว่านี่คือหนวดเป็นยังไง นี่คือปากของแฮมสเตอร์ อ่ะ กูวาดอะไรอยู่ปะเนี่ย งงมากไม่เป็นไร นี่คือหนูแฮมสเตอร์ท่านผู้ชม โอเค นี่แหละคือหนูแฮมสเตอร์ที่แท้จริง เราจะวาดหูให้ด้วย หู นี่คือหนูแฮมสเตอร์ที่ผมนั้นวาดขึ้นมา นี่เป็นยังไงท่านผู้ชม น้องดูน่ารักไหม เราจะต้องเติมสี ใช่ เราจะต้องเติมสี เทสีอยู่ไหน นี่ปะ นี่เทสีใช่ไหม อันนี้คืออะไร เดี๋ยวชิบหายแล้ว ชิบหายแล้ว ชิบหาย เดี๋ยว <laughs> เอากลับมายังไงเหลืออีก1นาที มันไม่มี โอเค มีย้อนกลับไหม มีย้อนไหม ย้อนขอร้องนะ <laughs> ขอร้อง confirm ไม่เอา เอาใหม่ เอาใหม่ เราต้องวาดไหม หนูแฮมสเตอร์ตัวเก่าของเราเนี่ย รู้สึกว่าจะไม่น่าจะวาดทันท่านผู้ชม เราจะต้องวาดไว โอเค โอเค อันนี้ โอเค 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 ได้อยู่ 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 เราวาดไวได้อยู่ เนื่องจากว่าเวลาเนี่ยมันเหลือ1นาทีนะฮะ เวลามันเหลือ1นาทีนั่นเองท่านผู้ชม เราจะต้องวาดให้มันเหมือนหนูแฮมสเตอร์มากที่สุด นี่ นี่คือหนูแฮมสเตอร์ของเรา ซึ่ง คิดว่าใช้ได้ ได้ เห็นไหมมันเหมือนอยู่ท่านผู้ชม มีปากด้วย นี่ฟัน นี่ฟัน นี่เป็นไง submit เลย เราเนี่ยวาดด้วยศิลปะที่แท้จริงนะฮะ ซึ่งแน่นอนว่าดูจาก Autistic Man ด้านหลังของผมก็รู้แล้วว่า สวยขนาดไหน และก็เสื้อตัวนี้ อย่าลืมไปซื้อกันนะครับผม โอเค เราจะมารอเวลาโหวตรูปภาพของเราได้เองท่านผู้ชม เรามาดูกันว่าเราเนี่ยจะได้ที่เท่าไหร่ มาในตอนนี้เหมือนจะถึงเวลาโหวตรูปภาพแล้วนะท่านผู้ชม นี่คือรูปของเรา เป็นรูปแรกเลย ซึ่งนี่คือแฮมสเตอร์ที่แท้จริง หรือเปล่าวะ วาดเหมือนแฮมสเตอร์ไหมวะ คิดว่าเหมือนนะ ผมว่ามันเหมือนแฮมสเตอร์อยู่นะ อันนี้น่าจะหนักกว่าผม <laughs> อันนี้ไม่น่าจะใช่แฮมสเตอร์ เราให้1ดาวนะฮะ ซึ่งผมเนี่ยไม่สามารถให้ดาวตัวเองได้ท่านผู้ชม เราให้ได้แต่ดาวคนอื่นนะฮะ ซึ่งแน่นอนว่าผมเนี่ยจะเป็นกลาง และแน่นอนว่า1ดาวเหมือนกันนะฮะ 1ดาวเหมือนกัน ซึ่งตัวนี้ผมไม่รู้ว่ามันเป็นตัวอะไรด้วยซ้ำ <laughs> เหมือนว่ามันมีขาด้วยนะฮะ โอเค เฮ้ย อันนี้เหมือนอยู่ อันนี้เหมือนอยู่ อันนี้ให้3ดาวแล้วกัน อันนี้ให้3ดาว ซึ่ง ออกมาดี ออกมาดี แต่แน่นอนว่าผมคิดว่าเราเนี่ยน่าจะชนะ อันนี้ไม่ให้ดาวแล้วกันนะ ซึ่ง <laughs> มันไม่รู้ด้วยซ้ำว่ามันคืออะไร ท่านผู้ชม ผู้ชนะคือ แล้วกูไปไหนอ่ะ กูก็วาดแฮมสเตอร์อ่ะ หรือว่าผมเป็นรูปแรกวะท่านผู้ชม รูปแรกนี่คือไม่มีสิทธิ์ได้รางวัลเลยเหรอ ผมอยู่ที่อันดับ4 ได้อยู่ที่5ดาว นะ <laughs> เศร้ามาก <laughs> ผมก็อุตส่าห์ใช้ศิลปะที่ผมมีทั้งตัวทั้งหมด เรามารอรอบต่อไปกันดีกว่า แน่นอนว่าผมจะแก้มือ มาท่านผู้ชม รอบนี้เขาให้เราเนี่ยวาดวัว โคนะฮะ ซึ่งเป็นวัวนั่นเอง ซึ่งวัวของเราเนี่ยจะต้องเป็นวัวที่ไม่ธรรมดา นั่นก็คือวัวท่านผู้ชม นี่ วัวของเราน่าจะต้องโครงหน้าวัวมันต้องประมาณไหนวะ เดี๋ยววาดเขาก่อน นี่เขาวัว คือของผมเนี่ยมันไม่ใช่วัวนมนะ ของผมมันเป็นวัวชนท่านผู้ชม นี่เขามันต้องใหญ่ๆหน่อย ประมาณนี้ประมาณนี้ วัวชน วัวชน แล้วก็นี่ประมาณนี้ คิดว่ารูปนี้เนี่ยออกมาสวยนะฮะ นี่เป็นไง เป็นไง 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 สวยมาก นี่ ออกมาโคตรดี คือเป็นวัวที่แบบว่าดีมาก วัวชนท่านผู้ชม วัวของเรา วาดลำตัวไว้ด้านบน ลำตัวโค้งลงมา ตรงนี้จะเป็นขาวัว ขาวัวขึ้นมา ขึ้นมาเลย ขาวัว อาจจะดูผอมหน่อยนะ เพราะว่ามันเป็นวัวชน นี่เป็นไงวัว ซึ่งแน่นอนว่านี่ เขาของวัวเนี่ยของเราเนี่ยจะต้องเติมแต่งนิดนึง เพราะว่าน้องเนี่ยผ่านสนามรบมาอย่างยาวนานนะฮะ คือหน้า นี่ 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 หน้า เพิ่มลายที่หน้าด้วย นี่ เป็นไง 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 เหมือนวัวไหม เหมือนวัวไหม เหมือนวัวมาก นี่เพิ่มขาหลัง เป็นไง มีหางด้วย หางอยู่ด้านบน <chuckles> เหมือนวัวเรียบร้อยนะท่านผู้ชม โห เราวาดรูปเนี่ยไวมากนะฮะ เหลือเวลาอีกตั้ง1นาที ซึ่งแน่นอนว่าผมไม่ลงสีเพราะผมกลัวเดี๋ยวแม่งเป็นเหมือนเดิมนะท่านผู้ชม มาเรามารอเวลากันดีกว่า รอเวลาในการ ให้คะแนนผลโหวตนะฮะ มาดูซิว่าใครเนี่ยจะเป็นที่1ท่านผู้ชม มาท่านผู้ชมถึงเวลาที่เราเนี่ยจะต้องตรวจงานนะฮะ ซึ่งตัวแรกเป็นของเราอีกแล้ว วัวชน ซึ่งไม่มีตัวไหนเนี่ยเทียบเราได้นะฮะ แน่นอนว่าคะแนนของผมเนี่ยมั่นใจมากว่าจะติด1ใน3นะครับผม ซึ่งกับ อันนี้ อันนี้ <chuckles> อันนี้ผมให้1คะแนนแล้วกันนะ ผมให้1ดาวนะครับผม ผมยังใจดีท่านผู้ชม คือผมไม่รู้ด้วยซ้ำว่ามันคือ อันนี้ไม่น่าจะเซ็น ไม่น่าจะออกได้ท่านผู้ชม ขออภัยด้วย แต่ช่วยดู <chuckles> ช่วยดูหน้า ออทิสติกแมนของผมนะฮะ คือมันไม่สามารถออกได้จริงๆนะครับผม เฮ้ย ตัวนี้เป็นวัวนะท่านผู้ชม มอ ซึ่งวาดออกมาได้ดีมากนะฮะ ซึ่งดี ดีจริงๆนะฮะ รูป แต่ผมลืมให้คะแนน โอ้โห เอ้ย มัวแต่แบบ อันนี้ไม่ให้คะแนน <chuckles> คือโอนสุดยอดนะ คือแต่ละรูป มาเรามาดูกันที่รูปต่อไป ซึ่งรูปนี้เนี่ยเราไม่สามารถให้คะแนนได้ ผมคิดว่าผมเนี่ยติด1ใน3แน่นอน แน่นอนนะฮะว่าไอ้รูปที่อยู่ที่1ที่2ที่3เนี่ย คือมึงเป็นไปได้ยังไง <laughs> มึงเป็นไปได้ยังไง <laughs> ประเด็นคือไอ้รูปที่1โดยเฉพาะไอ้รูปที่1เลยนะฮะคือมึงเป็นไปได้ยังไงวะ คือกูไม่เข้าใจจริงๆ โอเคครับสำหรับคลิปนี้ก็ลาท่านผู้ชมไปเพียงเท่านี้นะฮะสำหรับใครที่ชอบเนี่ยก็อย่าลืมกดไลค์แล้วก็อย่าลืมกด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปให้ผมด้วยนะครับผมสำหรับวันนี้ก็ลาท่านผู้ชมไปก่อนนะฮะเจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ